นะครับเอารอบนี้นะครับฟังหลองฟังลำสะกอนพี่น้องเสียงเคียนยังบ่สิ้นเสียงพินยังบ่อวยเอกลักษณ์คลำแพงไว้อีสานเมืองอีสานเฮานี่เมืองดินนำน้ำทรงพี่น้องป่ากุ้มบ่อนคือเขี่ยแกงหางป่านังบ่อนคือขังฟาลันจักกะจันห้องปั่นฟ้าหลวงบนยาสุเลยลืมถิ่มเผ่าพันธุ์พี่น้องเก่ายาสุละเผ่าเสือไปลงย่องพื้นดีซะแล้วฝากตอนเงี้ยเถ่าผู้นางฟังหลองฟังลำสะกอนเนาะ เอาละฮะนี่จะว่าเปลี่ยนเรียน เปลี่ยนเรียนเอ้ยแก้มเจ้าเปลี่ยนเรียนเจ้าผู้เรียนเอ้ยเรียนเจ้าผู้เรียนไทยแลนด์เพไซยาน บ่แม่นคือความ เขา โอ้คือเปลี่ยนเซี่ยวเซี่ยวแต่เนาะทางนี้คือสิมันได้ดีกี่แล้วเนาะ โอ้ ละนอนอ นอนอ แก้วแกนแฟนหมอลำ ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆเด้อป๋าเด้อขอบคุณครับอยู่ดีไม่แห้ง รวยอยู่แล้วขอให้รวยยิ่งๆขึ้นไป อาจารย์นักดนตรีเขารับรางวัลเด้อครับขอบคุณหลายๆรับรางวัลน้ำปลาใหญ่ใจสปอร์ตของเฮามื้อนี้แจกอย่างเดียวครับแจกของนักดนตรีครับมื้อนี้บ่แม่นธรรมดาครับผมเอ้า เดี๋ยวค่อยหลายก็เก้าแถวบัดเนี่ย เบิดแล้วเบิดแล้ว เอา ฮะ
เอ๊ะเอ๊ะน่าล่ะ
<laughs> ไม่ยังดอกพี่อะไรจังเอามามาเอาไหม เออลงไปสักก่อนไม่เฮ็ดหยังเสด็จลงไปเฮ็ดหยังเสด็จดอกเนี่ย เออไปตำบักฮุ้งสู้กินเนี่ย <laughs> มันข้าหยาโยนน้ำปลาลงไปผงสู้รถไปสลับผงสู้รถ ฮะ
เริ่มจะเก็บน้ำปลาปลาแดกแล้วได้แนวเฮี้ยนเป็นร้านค้าเนาะ
เอาไปขายทีเนี่ย เฮ้ย สำคัญครับเอาไปน่ะเนาะเออไป เออเอาใส่หลายๆเด้อผงสู้รถนั่น แต่มันโลดหอดหมวยผมเด้อ ของเสียบของนัว ผงชูรส เอาละเมื่อนี้เปรียบเปยปรารบเป็นบุญอย่างงานอย่างพี่น้องกับคงทราบก็แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อนี้ถือว่านายธนาทิพย์ ล่ำพัดหรือว่าตอนนี้เพิ่นบวชแล้วไปเนาะครับเพื่อท่านในบวชคุณแม่ ฮะ บวชแล้วเด้เนาะเป็นพระแล้วเด้เนาะครับเนาะ ที่ อ๋อเพิ่นบวชแล้วตอนนี้ก็สิเป็นหลวงพี่เออเมื่อนี้ถือว่าขอกราบลาอุปสมบทเพื่อทดแทนคุณบิดามารดาพร้อมด้วยอุทิศส่วนกุศลไปให้คุณแม่บุญนาคปุราตานั่งของเฮาเมื่อนี้ทั้งคณะเจ้าภาพของเฮามีผู้ใดแน่ขันมีไล่น้ำเจ้าภาพเขาไม่ให้หมอลำจักใบแน่เด้อครับเด้อเพราะว่าเมื่อนี้มีการถ่ายทำเฮาสามารถรับชมย้อนหลังได้ทางช่อง YouTube เด้อพี่น้องมาฟังหลองฟังลำก็ได้ เรียกแล้วได้ว่าการสร้างน้ำกระทำบุญเปรียบเทียบแล้วคืออย่างบ่นี่แม่เพิ่นว่าการทำบุญนี่คือการให้ทานกิริยาคือการให้วัตถุนั้นแปลว่าจังไหนวัตถุนั้นแปลว่าสิ่งของฉะนั้นจึงได้เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุมีอยู่สามประเด็นชัดเจนเห็นแจ้งเพิ่นแสดงเมาไว้ซาแต่แปลความเสื่อบ้าพ่อใหญ่มีอยู่เหลือมากล้นขันสีเว้าเลี้ยงบุญเหตุบุญเกิดขึ้นได้เพราะว่าเสือคำสอนมีหลายหลากหลายตอนศาสนาจะแจ้งเพิ่นแสดงใครให้จาระในสดเขตเขียนท่านนะแปลว่าโจกออกให้ไม่นั่นยืนของทั้งในใจบ่ต้องนึกว่าสิเสียดายท่านไม่เอาสาราวัตถุมีไว้คือว่าแปลว่าให้เขาไปโดยชอบนี่ประกอบที่ให้ใจนั้นบ่หวังหยังให้เขาไปแล้วตั้งหวังห่วงกองบุญโจกเอาทุนเป็นท่านวานปุ๋ยโรยไว้ใจดีซ้ำบ่ทำเป็นเลือดอาจกิริยาผัดเปียงบ่เคียงแขนแดนสมเป็นขนมข้าวต้มผ่าพรแพร่พันเป็นสังหาริมาสับสังหาริมาสับนับเป็นมูลเขานี่ก็ร่วมกันเขาคือว่าทูร่วมยอดกิริยาทอดว่าทูนั่นพันไหมของบอดีขี้ไล่ตามสร้างย้ำสละว่าแต่สัทธาเฮาอย่าหูเบาตามคนสิเปิดขึ้นแปรขอปานอว่าจังสิว่าน้าพ่อป่านนอกาคันสีเบาเลี้ยงท่านฟังไว้ก่อนความบ้านตอนว่าอานิสงส์จัดเป็นองค์อัคราสามาจะเบาพอให้พงคนเขาไปหูเบาฟังไงลำมันไหลบ่พอนอนี่จะแม่นลำนึกมาได้กาลำลำคู่ความหมายบรรยายมาเป็นก่อนบอนเบาเอาได้อธิบายไปเหลือไปกันท่านหลายภาคยากดอกผู้สีได้ใครแล้วก็เหตุคือจังเฮาท่านสูงมือเรียกว่าการลาจังเฮาท่านสูงมือเรียกว่าการลาท่านตามการเวลาผ่านมาตามเหลือไม่ท่านสองท่านห้าท่านสามท่านสี่ นี่แหละแม่เพิ่นว่ามีท่านสองท่านห้าขันท่านสามท่านสี่คือหนึ่งสามีท่านสองสหายท่านสามบุคลิกท่านคือท่านในพระสูตรท่านในพระวินัยท่านในพระปรมัตถ์จัดออกเป็นหมวดนั้นลำใดแห่งสวยแปลฟังอีกด้วยสวยฮอดจังหวะพอผมมาคนเขียนเรียนปากบักตมจริงเพิ่นก็ยิงตามสาไปลักทำเพิ่นว่าบ้าพ่อใหญ่บ่แม่นเขียนแบบบ้าไปลำท่าหมู่ผงแนวเหตุให้คนยุ่งเขาว่าอ่อนจิตตานากีฬาทั้งเจ็ดบ่เบียดเบียนไปสัมผัสลำไปแล้วไปตามขวานย้อนใส่ลำจังสี่จังได้ความรู้สู่สมองลำไปโลดปอตองของเจียวทำกับลำตามสับตามแปรแน่นอนตอนจอเอาให้หมอกับเขาฟังเอามุนเหตุเทศจังพายแห้งเหี่ยวเปี่ยวซาบ่ตามไผ่ท่านในพระสูตรบอกไว้มีสิบอย่างให้ฟังสัตว์เด้อแม่เด้อท่านในพระปรมัตถ์ป่ามาหกขอพระพินัยตามพอตามพอฟังเอามีสีในบาลีอ่านอ้างทางสัมพระสมทางสัมพระสงฆ์ เอาหันนี้กะจังสันลาเอาหันนี้กะจังสันลาฟังเด้อคุณพี่บุตรลาบุธิราเนื้ออ่อนมือนี้ฟังลามก่อนจากขอกราบแล้วแล้วบ่เดิมเข้าเก่าขันคนโบราณเตจีว่าตั้งแต่มีบุตรจากแต่หมอลำก็มาเสพกันทางนั้นว่าแต่มีออกก็มาทำดีทำชั่วคนเดิมเมียละจักว่าบาปไปไว้วางวางทำเดี๋ยวนั้นเดือนี้ไกลลวงลำเก้าไกลทัศมัยคนพากันลงไหลเปลี่ยนมาสมัยของลาผู้หาแนวผู้เล่นมาสมัยใหม่มีลำหนึ่งออกไป เจ้าเฮานี่สั่งสอนบ่ลำไหลกันแรงรอนเอาแต่บอลมันดีหาแต่เรื่องสัมมาปีมุนป่านมาอย่างบ่คำนวณเสียงบางแต่ผู้ลำบูแต่งตอนนี้ละเสียแหงบ่ประเด็ดขีดเจมันแย่บอลไปหนังเขาสั่งพูนไล่สั่งอาชญากรรมสีบ่คือลำก่อนอย่าสิคุยมาไกลในเวลาตอนนี้ก็บังไปห้องบอลจังรู้ว่าลำก่อนมีประโยชน์มากน้อยหลายหน่อยซ้ำใดบ่ลำนี่กันได้เอาแต่เรื่องธรรมะเป็นหลักธรรมคำสอนศาสดาจอมเก่าแต่ท่านท่านกับพ่อท่านดีมีเสือโอ้ยนั่นนานั่นเด้อคนเดิมเมียละจะเกิดพบพอเห็นหน้าสั่งสอน ฟังพ่อเป็นกติกะตังจังหน่อยสักก่อนเนาะแม่เนาะ การสั่งน้ำการทำบุญการท่านได้สียาวให้ผู้สาวหน้าเวทีได้ฟ้อนน้ำกันพร้อมมื้อนี้ล่ำย่ำเวียนบ่ได้ล่ำไรปันใดดอกตาเก่า ยังว่าใครอยู่ทางบ้านพี่น้อง ทางบ้านหนองหว่าของเฮาถือว่ายังได้ล่ำแน่จังหน่อยอยู่ จังคือหมอลำเนาะ บัดล่ำได้แล้วบัดสิว่าหมอลำหยังร้องแต่เพียงหมอลำจักเทียบัดสิว่าอย่างไรแม่หาจมน้ำก้นสันดอก ตอนนี้ขั้นผู้ใดลำขึ้นเดินไปใบใบขั้นผู้ใดลำขึ้นเดินไปใบใบมีเริ่มแม่แต่ซุ่มป่าใหม่ป้าไม่เหวไหวหน่วยสร้างมาเย็นเดินดงละบ่ได้ลุมสังขารบอนมันทรมันยังพอฟังได้บอนคนเฮานำใส่ทรมันจูดจีฟังเอาสาบันนี่แสดงดันรูปน้ำจังละบ่มีบอนขามย้ำเที่ยวเดินจรจัดหากละมันดีจังมีคนย่องปลาแล้วย่องยังเข้าเป็นจักันอายางมีรูปปากขันโทเวนทันนักขันโทสัญญารักขันโทสังขารักขันโทวิญญาณขันโทวันโตมันตังนี่บ่มีแนวอย่างทำไรได้เกิดองค์ปังเสงทางนากบางเสียนหมู่เฮาองค์ลาพระพุทธท่านเจ้าบอกเราสันนิษฐานว่าเป็นการให้สูญเสื่อมคลายไปไรรูปและน้ำมีใบสังขารปรุงแต่งลงเอ้ย นักดนตรีเฮาเตรียมตัวเด้อไปทางใดเบิดหลับบัดเนี่ย เอาแม่เรียนน้ำผู้สาวบ้านหนองหว่าเฮาเหรอตี นะ แต่สิมีตะลุดหนาหันนี่ตัวมาฟังล่ำก็ได้ เออเอา ตอนนี้รูปแล้วน้ำมีไว้สังขารปูแดงแบ่งนั้นแล้วเป็นซ้อนซ้อนตอนเก่าแบ่งตอนโดยนั้นแล้วแบ่งรูปสวยรูปโกโตกำจางน้ำมูนี่เป็นแม่น้ำแมงเหี่ยวตามไว้มีปลาถมเมาไว้ปัลปัดจิมเมาไว้มาเจียมไว้ตัวไปมันเทมันมีไตมีเต่ามีสระคุณแก่มีเริ่มแม่ธนาเขาเนี่ยบ่ยืนยังแน่นอนทุกกาเป็นส่วนหอนผูกมัดสันดานมีทุกกังอันนี้จังตัวไปทั้งสิ้นขอบคุณครับขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ นี่ละแม่บ่ว่าสัตว์ดื่มไม่ผู้เขาเราปลาปอดผู้เขาเรากา อ่ะหมอแค้นเอาเงินสะก่อนดิขันหมอแค้นเอาเงินเมียจังสี่ละ ครับขอบคุณหลายๆเด้อให้หมอลำแล้วก็หมอแค้นน้ำพร้อม เออหมอแค้นกับมาหาเงินบ่ได้หาเพี้ยไผ่ดอกหาเพี้ยหัวหางัวละหมอแค้นก็ได้ บ่ว่าสัตว์ดื่มไม่ผู้เขาเราปลาปอดผู้เขาเรากาพระสันมุนนาจะลาอะไรสุดส้มไปทางใดกับพระมุมน้องจุ่มในทุกสังขารนั้นแปรปวนส่วนพี่พังมากเป็นพ่อเขาพ้นสังสารไตศาสตร์เกิดโอ้ยนั่นแล้วนั่นนะปันจุมบันพบแต่ลุงวันส่วนไปขันยามัดผูกไปในปันทมไว้ให้เป็นไปในขันมูสัญญานี่มีตนโตมีหลังสวยงามแล้วแต่ขันเดิมแม่ยาไว้แต่แต่บริงหูส่วนดีรูปน้ำเฮามูลนี่ขู่รุ่นไปเองคือสันละพยาที่แกเล่งเก่งเข้ามาแล้วเดินไปเข้าหาโตธรรมธาตุปัทวีธาตุดินมีอาโปธาตุน้ำมีวายุธาตุลมมีเตโชธาตุไปบอนไปมันแท้เป็นกระแสแนวอย่างสังขารปรุงแต่งลุงเอ้ยเอ้า อันนี้เขาเอิ้นหมอลำก่อนย้อนยุค ให้มันได้ทุกรูปแบบจักหน่อยซะก่อน ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับมาลอยป่าได้ขึ้นลอยล้านเพื่อเด้อป่าเด้อหมอแค้นรับรางวัลสะก่อน เปรียบเทียบแล้วคือการสร้างน้ำก็ทำบุญท่านหน่อยท่านหลายดีเพื่อได้แม่เด้อ นี่ขึ้นอยู่กับจิตเป็นไทยใจเป็นบุญเป็นมหากุศลอย่าโมทนาบุญกันผู้ใดบ่มีก็ยกมืออนุโมทนาสาธุใส่หัวก็ได้บุญคือเก่าเด้อ เว้าย่อๆพ่อเป็นสังเขป เออมาจันดีแต่เสียงกวางเขาเหมือน เอาละฮานิสาเด้อคุณพ่อเพิ่นจังว่ากันท่านนี่ยาสู้ไม่เด้อแม่นมือหน้าแม่นมือหน้ามือไม่พัดนับชีวิตขอเด้อแม่นคนเฮาบ่เปลี่ยนแปลเด้อแม่นไก่แก่หน่อยเด้อแม่ก็ได้ไปจะละแม่ละแม่นไปจะปะขาวดอยไม่เจดีเงินเด้อแม่ละก็มีต่างลานต่างลานทางจะบ่ห่วงหาปัดเวลาเด้อละแม่นเฮาไตเอานั้นเด้อเขาปาสาเขาปาสาได้กะตาห่วงหักมีดปะกอเด้อละแม่นดวงเดียวแม่นดวงเดียวบ้านพี่เขาปีนได้ควันหักเด้อแม่นเสียเมียเสียเมียน กูกะละบังสอนเขานั่นเด้อสิมอบให้เจ้าให้เจ้าลาเอาสู่คุมเด้มือปิดเด้อแม่ตาเจ้าบ่เห็นหงเด้อแม่ทางกาบเงินบาทเดียวใส่ปากกับใส่ปากกับข้าวเอาไปจ้อยครับขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อเด้ออยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เปลี่ยนโฮมโพโฮมใจให้ลูกให้หลานไปโดนโดนสาธุ เออฟ้อนซักก้อนมาเนี่ยพ่อ มืออื่นเศร้าให้ได้ว่างไม่ขันเท่าได้บ่ต้องใส่แล้วมืออื่นได้ได้เรียนได้ผุนเออ โอ้ยแค่น โอ้ขอบคุณหลายๆนะฟังโซเมอร์ไปตีพอ ขอบขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ครับเดี๋ยวจัดให้ได้ดีน้องแม่นะ เอาละฮาริสาเด้คนพ่อเพิ่นจังว่ากันทำบุญพ่อเป็นทุนเด้อแม่นพระอะไรเด้อแม่เป็นสัมปทาปะทะท่านบอกความเสือขั้นบ่เสือท่านไปจังสละแม่ละแม่จังสกบุญนั้นบอกมีละกบุญบุญในประเสริฐบาความสุขตั้งไกลไกลที่บ่มีความทุกข์แม่นความทุกข์ก็บ่บุญทางนั้นสุขนั้นเด้อมันก็มีหลายครั้งหลายครั้งสุขแต่เพิ่นบาสุขแต่แม่สุขแต่แม่ป่า เมียปะภาษีนะเสินบานเอาละฮาริสาเด้อคนพ่อยาสี่ขานเด้อละแม่ทำบุญพ่อเป็นทุนเด้อแม่นผ้าไปละแม่ละแม่นผ้าไปกะบอนไก่เมืองฟ้าสุขเมืองฟ้ามีแต่เทวันดาวันดาบ่มีวันมีจอยเขาเขาหน่อยหน่อยเลี้ยงไหวเลี้ยงพาย ร่างกายสวยงามกระโดดร่างกายสวยงามกระโดดตัวไอ้ไปพ่อเจ้าว่ารงทางเมื่อรอยยิ้มบาดตาบาดใจผิวกายสวยงามกระเดือกินเธอได้กินของที่ฮิปปอต้องหยิบกระยิ้มได้แน่นหนาชมแล้วว่าเป็นเทวดาท่านยังจะได้งามเทวาประเสริฐเลิศเทวดาโอ้เกิดมาละท่านไปจากผ่านเฮาเกิดมาท่านไปจากผ่าน เอาละฮาริสาเด้คนพ่อท่านไปละสมควรเหลือพ่อท่านไปละสมควรเหลือพ่อท่านเกียร์เครื่องหมอยาบังพ่อบ้านจะได้สู้บ่ช่วยสมส่วนท่านไปมีใจใส่จะจะมีบุญลุนในตอนต้นนี้ท่านเพิ่นมาเพิ่นมาเด้อลุงดือเด้อลุงดือเด้อเด้อลุง เอาบ่เติบก็ได้ดอกนักดนตรีเฮากันมันสิหลวงเพิ่น กินยาไปละพี่เมื่อนี่ มันสิความดันขึ้นขึ้นเมื่อวานยากอีกแล้วนี่
ข่อยคือว่าเป็นอย่างจักเทีย นี่แต่แนวสาแนวเลือหากินหัวมึงเลย
ไปล่ำอยู่หนองคายเอาผู้ใดขึ้นสาบามงัวเหยียบหมอแค้นป่วยพอนะ
ไอ้ว่าวาสนาตาสิรับสายโทรศัพท์คนโทรมาถามข่าว
ต่อเด้อแม่ดินเด้อแม่ละบันเจียวหญ้าไข่ผ้าเปลี่ยนเงินบางคืนเทวดาสอดซองบางคืนเทวดาสอดซองยกจ้องว่ามีความตั้งใจแผ่นฟ้าสถานสาเทือนภูเขาบ้านเรือนเลี่ยนเลียนเป็นสันพี่น้องมาพังลำคือกันเด้อพี่น้องมาพังลำคือกันท่านไปทุกวันให้ไม่ใจใส่นอนสมควรท่านไหลลือหน่อยสมควรท่านไหลลือหน่อยท่านน้อยหน่อยแต่มีความเสื่อท่านพลิกท่านก็ให้ใจใส่ร่างแก้วดักเจอร่างแก้วร่างแก้วดักเจอร่างแก้วร่างแก้วกระทานแล้วสิบ่สูญกันทำบุญต้องมีความเชื่อกันทำบุญต้องมีความเชื่อสิว่าเป็นเครือเกลือละลายน้ำละลายน้ำ ฉันเจอตอนเธอเป็นไม้เสียดายเสียดายไม่น่าจะสายหนอเรา น่าจะเห็นตอนเป็นวัยรุ่นคงได้กู้บุญหุ่นที่ไม่เบา เปียบรถไม่ถึงกับเก่า ราคาเจ้าก็เทียบเอามือสอง พอใจเอาไปเป็นคู่ให้คนเขารู้ว่าชมตูเป็นรอง พี่ไม่ถือว่าเจ้าคือคนชั่วจะรักทุนหัวเท่ากับตัวเจ้าของ ไม่ใจแม่สาวผิวพอง ถ้าได้นวลน้องจะใส่กระป๋องล้างครับ ไม่สาวเจ้ามีสนิหาที่กี่เรไม่มีดวงยาว ยามเดินเหมือนกับนางสาวไทยช่างแบกเหลือใจผัวทำไมทิ้งเจ้า บุญคู่คงจะอยู่ที่เราเห็นหุ่นเจ้ามันติเป้าลูกกะตะ ได้เธอมาเป็นแม่บ้านเธอคงชำนาญการบ้านที่ผ่านมา คงจะไม่ละได้ที่ไรเตือนการบ้านการเรือนคงคล่องนาควันตา อนาคตเราคงก้าวหน้าเมื่อได้มันตามมาอยู่เป็นคู่กองเรือนเอาเด้อผู้นี้ลำพอเอาเด้อผู้นี้ลำเมียสวยมาพ่อเด้อเป็นปันนี้สวยมาแล้วไหลเนี้ยไว้ตาสวยสวยมาแล้วผู้ใดเนี้ยไว้ตาลำกันมาแล้วผู้นับปอด พอได้ไรเรื่องต่างกันลำเรื่องนั้นละพอลำเรื่องนี้ลำเรื่องนี้ห้อยยางหัวเย็นไปเรื่องแม่เสียเป็นเสียจนละแม่ละแม่เสียจนละบกาวพอดีมีเรื่องแม่แต่หมอดีได้แม่นดีละจะแม่ไว้วัดของละบาดีโอ้นอดองเดิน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  เฮ้ย โอ้ยตายตายตาย เปลี่ยนจังสี่นี่คันเปลี่ยนจักสามงานนี่ป้ไหวกาคาละเฮาหมอแค้น เอาให้หมอลำเศร้าเมียเด้อผู้ฟ้อนกับฟ้อนทาโลดเด้อพี่น้องเอ้ย แม่นเป็นอีหยังนะหมอแค่วันนี้นะ
ฮะ
แม่นเป็นหยังนะนี่นะ
ยังหวานตัว
เราขีดหอดเมียแล้ว เฮ้ย
บ้าติแล้วว่าท่านมีลูกมีเมีย
เอามาท่านมีลูกมีเมียติโอ้ เมื่อพี่มีไปมีลูกมีเมียไป
บอที่กับว่าท่านมี
นั่นเนี่ยเมื่อกีตาร์เฮาเนี่ย
อากีตาร์นี่ไปแล้วมันไหนมีบ้านนั้นครับหมอนี่ครับ
เมื่อกีตาร์เนี่ย เอาแล้วซื้อวางไหนพี่
ฮะ
แล้วซื้อวางไหน
แล้วเราสื่อใน ธรรมะทำอย่างตัว
เอาซื้อวางไหนพี่
นี่ละอาจารย์วินยูฮิติ
อันนี้ป้อแมนวินยูฮีตีเนี่ยพี่
อันนี้วินยูอย่าง
วินยูตีฮี เอาละฮะนี่สาเด้อคุณพ่อสวยมาพ่อเด้อละเป็นปันนี้สวยมาเร็วไหลแนวห้อยท่าสวยมาแล้วผู้ไหลแนวห้อยท่าลำกันมาผู้นับบ่ได้นับบ่ได้ไหลเรื่องต่างกันลำเรื่องนั้นละผู้ลำเรื่องนี้ลำเรื่องนี้ห้อยยางหัวกินให้เรื่องเมียเสียพิษเสียจนละแม่ละแม่เสียจนละปะกังพ่อดีมีเรื่องเมียละจะมอดีได้แม่นดีละจะแม่ไว้วัดคลองละวดีโอ้นอลองเดิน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  มีเริ่มแม่เจ้าว่าของน้องของน้องเดินนะประสงทางมาบัดนี้แม่นเสียงแม่นเสียงประวัติอย่างการลำเอาเริ่มแม่เสียดีคืนผู้ละแม่ละแม่นคืนผมวันลำวันนี้ที่บวนดีสัตว์นั้นคงหูคงหูผู้สอนจนบนยานั้นเดือละสลังขึ้นหน้าขึ้นหน้าบ่รอป่าแม่เอ้ยละพ่อยมเป้ยเป้ยแม่ละเอ้ยลำมาเอาเริ่มแม่จริงละผู้จังแม่นตัวจังละวะโนจริงเดือละบางหมอลำสามีละคำมันใหม่มันใหม่เด้อลุงเด้อเด้อลุงเด้อเด้อเด้อลุงเด้อ โอ้ยขอยลืมข้าว่าเราเป็นนักมวยเก่าตัวเนี่ย แม่น โอ้
สิเมียนอยู่ เพราะว่า เราตีมวยตีมาขักมาเนี่ยอยู่
ตี
เออคอยสังเกตเบื้องแล้ว
โอ้ตี
คอยสังเกตเห็นกระจับเล่า ตีขักหลายจะว่าแตกกลางมาหญ้าเลยเดี๋ยวนี้
กระจับเราใช่เนี่ย
นี่อยู่นี่ดิ มันคือแตกมาหญ้าอยู่แท้
เจ้าเป็นนักมวยอีหลีเดี๋ยวเนี่ย
มันเป็นธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติ
ที่
ปล่อยให้เป็นทหารเก้าหมดตัว
ที่ เจ้ากล้าตีแล้ววะ
ฮะ
ลองเบิ้ง
กล้าย่นแล้ว
ลองเบิ้งกันนะ เอาพี่น้องบัดนี้เบิ้งหมอลำตีกันครับ คณะอื่นอาจจะเห็นหมอลำฟอนกันครับแต่ว่าคณะเฮาเบิ้งหมอลำตีกันครับ ระหว่างฝ่ายยิ่งกับฝ่ายชาย หมอลำฝ่ายยิ่งแทงเข่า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 ตีศอกตีศอกตีศอกจับให้บายหำเทียหนึ่งครับ หมอลำบุญไส้แผ่ดอกโอ้ย มาเศร้าใจมาหนังใจดีจะเป็น
เออเราเป็นนักมวยอีหลีแหละ
เอาเรามาระวังตัวให้ดี หมอลำบุญไส้บ่ยอมแพ้ครับหมอลำบุญไส้ตีศอกตีศอก ตีเข่าหมอลำบุญยิ่งตีเข่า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  ใจหายเลยจับหนาไปดมไส้เทียหนึ่งครับ โอ้ยตีว่าหันไฟคืออยากไปตีแท่นเจ้าแต่ว่าทาว่าหัน ที่พอนางท่านไหนมาเอ้ยจังว่าให้พอเป็นผู้ตีแต่โลกพอนั้นดังมากขึ้นไปไก่ขวางเขาแต่พอนั้น
ยกสอง
ว่าท่านแล้วตี
เอาละนี่สาเด้คนพอช่วยมาแล้วเราสร้างไว้งาผงเจ้าป่าละโอเลงคอยผงดาวสอบประยับล้อมือไม่เอาเริ่มแม่บ้าเอาไก่หน่อยไก่หน่อยหันหน้าไว้ลงหันเริ่มแม่สาธารอส่งรอส่งปยายยังเป็นแถวเห็นแมวแมวเห็นเอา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 ผมเรียนเด้อเด้อแม่นเสียงกา โอ้ บ่แม่นของดีประเดี๋ยวตัวไหนตีกันทั้งนั้น โอ้เมีย ตะล่ำกับพ่อแห้งแล้วมาตีกันอยู่ เอากวางเสียคือยังบ่ยอมนี่ล่ะหมอลำพนิดา พวกน่ะ ถ้าแม่นกวางเสียไฟยิ่งคือไฟไส้ซะนี่เดี๋ยวนี้ เออ คือสีบ่เดียวดอกจังไรกันนะ
อ๋อไอ้มันแล้วมันทัว หมอลำบุญไส้สู่ว่าเล่นอีร้อยตำดากครับ ตามไอ้มันเถือกดากเขาได้ใจหลุยไปเถือกของอื่นด้วยล่ะ เอ้ามันคือเป็นกินแบบนี้ล่ะ มันเป็นกินคือจ้างเขาขัวใหม่เถอะ อ่ามันเอ้ยมันกินเดียวกันกับปลาอีฮื้อตัวนี้
มันธรรมดาละมูเจ้านั่นนะ เหม็นขี่แลนหนีเหม็นหีแลนใส่
รสชาติเธอไม่แตกต่าง
เอาเตยซะอาจารย์บอมเฮาบัดนี้เจ้าภาพเพิ่นมาแล้วครับ เจ้าภาพมาแล้วเดี๋ยวเฮาจังเหยาต่อเตยกัน เอาศาสตร์มานำเลยนะแม่เด้อ เอาศาสตร์มานำเอาผ้าขาวมาพร้อม เตรียมรูปถ่ายมานำเด้อบัดนี้เพื่อจะได้ทำการเอิ้นเอาดวงวิญญาณของอีแม่ของเฮามารับเอากองบุญกองกุศล ลาสาวคำนางนางลาสาวคำนางเบือที่ลำทางสัน ลำทางสันหันแค่เงาหันเจ้าทางหลองลองก็ไปใส่ลำหลองแล้วมาเตยมันใส่กันมีสู้พี่ก็จะป่ามีเมียพี่ก็จะป่ามีภรรยาพี่ก็จะทิ้งตัวพี่รักเจ้าจริงๆแม่ยอดหญิงคนไทยหาหญิงใดจะเหมือนปานดาราสาวไทยพี่รักเจ้าจนสุดใจจะรู้ไหมไม่เนื้อทองจะรู้ไหมแม่คนงามอายอยากถามนางลา ถามนางลามีแฟนแล้วหรือไปครับมีสู้แล้วหรือไปมีเราไปละมีแฟนแล้วไปมีมีแล้วไปละมีละแฟนแล้วไปเอาไหมคนหล่อซ้ำอายเอาได้บ่ละนางมาน้องมามาเป็นพันยาละก็ละพี่ได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟอะไรไปอะไรไปอะไรจะถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกละพี่ละไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้องไปน้ำพี่บ่ละน้องสิบ่ได้สาวพี่สิพาไปเที่ยวหากน้องคนเดียวพาไปใส่ก็ได้ใจอายแม่นแน่นอนนั่นลันนาเพชรนในนี่นะนั่นลันนาเพชรนในนี่นะสีขอสัญญาหักจริงแท้สีขอสัญญาหักจริงแท้หักจริงแท้ มาน้องมา มาน้องมามาเป็นพันยาละก็ละพี่ได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถไป พี่จะพาไปขึ้นรถไปไหลไปไหลไปแล้วจนถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนมานอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้องไปน้ำพี่บ่ละน้องสิว่าให้เศร้าหมองพี่สิพาไปเที่ยวหากน้องคนเดียวพาไปใส่ก็ได้ใจอายแม่นแน่นอนนั่นลันเนเป็นคนไหนเนี่ยนะนั่นลันเนเป็นคนไหนเนี่ยนะสีขอสัญญาหักจริงแท้สีขอสัญญาหักจริงแท้หักจริงแท้ ครับ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ขอบคุณครับว่าช่วงนี้เรียนเชิญคณะเจ้าภาพของเฮานะครับด้านบนเวทีเด้อขออนุญาตขันรายการจักข้าวเด้อพี่น้องผู้อยากฟ้อนอยากมวน เพื่อจะได้ทำการเอิ่นเอาดวงจิตวิญญาณ ของแม่บุญนาคปุราตานั่งของเฮามารับเอากองบุญกองกุศลในช่วงนี้นะครับกันพร้อมแล้วเรียนเชิญเด้อแม่เด้อผ้าขาวเฮาเตรียมเลยเด้อเนาะ